เอาละครับสวัสดีนักเรียนทุกคนที่กำลังติดตามชมช่องห้องเรียนศิลปะ อยน.วันนี้มาพบกันในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง เส้น สำหรับเส้น ถูกแบ่งออกเป็น2ชนิดหลักๆก็คือเส้นตรงและก็เส้นโค้ง เส้นตรงมีหลายแบบครับมีเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนแนวทะแยง เส้นสลับฟันปลาเส้นประ ส่วนเส้นโค้งก็มีหลายชนิดหลายแบบเหมือนกัน เส้นโค้งเส้นคลื่นเส้นขดก้นหอยเดี๋ยววันนี้จะมาเรียนรู้กันนะครับ อันดับแรกก่อนเลยเรามารู้จักเส้นก่อนเส้นเกิดจากการนำจุดมาเรียงต่อกัน เมื่อเรานำจุดมาเรียงต่อกันจุดเล็กๆจุดใหญ่เล็กๆก็ได้ ครูจะเขียนจุดนะอันนี้จุดนะ เมื่อนำจุดมาเรียงต่อกันเล็กๆมันก็จะเกิดเป็นเส้นเห็นไหม เกิดเป็นเส้น เส้นมันก็มีหลายแบบหลายลักษณะต่างๆนะครับเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน แนวทะแยง นะครับ เส้นซิกแซก ก็เป็นเส้นตรง เส้นประ หรือเส้นขาดนั่นเอง ก็เป็นเส้นตรง นะครับหลักๆแล้วคือเขาจะแยกออกเป็น2ชนิดเส้นตรงและเส้นโค้ง เส้นมีส่วนสำคัญในงาน ศิลปะงานวาดภาพยังไงก็คือเป็นพื้นฐานในการเริ่มนะครับเป็นการหัดวาดภาพ เช่นถ้านักเรียนอยากจะวาดผลไม้สักหนึ่งชนิดเงี้ยนักเรียนไม่เคยฝึกเลยใช้เส้นโค้งส่วนใหญ่ผลไม้ก็จะเป็นเส้นโค้งนะ ครูจะยกตัวอย่างมะม่วงแล้วกัน นะครับเส้นโค้งของมะม่วงก็จะเป็นเส้นโค้ง ออกมา เป็นเส้นโค้งนะครับ ถ้านักเรียนฝึกบ่อยๆฝึกเยอะๆนักเรียนก็กล้ามเนื้อ มือเราเนี่ยมันก็จะจำลักษณะการเขียนเส้นต่างๆได้ เช่นบางคนอาจ อย่างบางคนไม่เคยฝึกวาดภาพเลยการเขียนเส้นอาจจะเคยสังเกตเห็นใครที่ชอบตวัดเส้นเงี้ย เขียนเส้นตรงไม่กล้าไม่มั่นใจที่จะเขียนที่จะลากเส้นลงมานะครับก็จะตวัดตวัดลงมาแต่การฝึกเขียนเส้นบ่อยๆเขียนเส้นตรงให้มันตรงมาเงี้ย มันก็จะ ทำให้เกิดความมั่นใจและความแม่นยำในการเขียน นะครับ เขียนบ่อยๆให้สมองเรามันชินกับลักษณะเส้นต่างๆเนี่ย พอเราจะไปวาดภาพมันก็จะง่ายโอเคเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าเส้นมันมีอะไรบ้าง เส้นหลักๆส่วนใหญ่ที่เราเจอกันในการวาดภาพนะครับการเขียนรูปมันจะมีอะไรบ้าง เส้นแรกที่จะนำเสนอเลยวันนี้ก็คือจะเป็นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งเราสามารถลากเส้น จากบนลงล่าง หรือจากล่างขึ้นบน สลับกัน โอเคมาถึงจุดนี้อยากให้นักเรียนที่กำลังรับชมอยู่นะครับหาสมุดหรือกระดาษมานั่งเขียนไปพร้อมๆกันกับครู นะครับการฝึกเขียนเส้นบ่อยๆจะทำให้ กล้ามเนื้อเรานะครับมันชินกับจังหวะการลากเส้น ลากขึ้นลากลงเวลาเราไปเขียนรูปต่างๆมันจะง่าย นะครับพยายามเขียนเส้นแล้วก็ให้มันชิดกันอยู่ในแนวเดิม อันดับแรกอาจจะยากนิดนึงนะครับก็คือเราอาจจะฝึก ขีดเล่นๆก่อนก็ได้ ใครที่ยังไม่มีความมั่นใจเลยนะครับก็คือ ลองฝึกลากยาวๆแตะ ยก แตะ ยก แตะแล้วก็ยกขึ้น นะครับพยายามทั้งลากลงแล้วก็ลากขึ้น ประคองเส้นนะฮะ ให้มันได้ตรง อันดับแรกเอาตรงก่อน โอเค ต่อไป อันนี้คือเส้นตรงแนวตั้งนะครับ แนวดิ่ง ลากขึ้น ก็ได้ลากลงก็ได้นะครับให้เรียนเขียนตามต่อไปเป็นเส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนเราจะลากจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ คุณครูขออย่างหนึ่งบางคนที่เขาชอบบิดกระดาษอย่างนี้นะมันจะกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นแนวตั้งแนวนอนแล้วนะ พยายามทำกระดาษให้เป็นเหมือนเดิมนะคือให้ทรงกระดาษมัน ตั้งก็ตั้งอย่างเดียวเราอย่าไปบิดกระดาษฝึกกล้ามเนื้อมือครับเรา โอเคกูจะเริ่มจาก ซ้ายไปขวาก่อน ลากไป ไม่ตรงไม่เป็นไรนะนักเรียน พยายาม ฝึกนะครับฝึกมันอาจจะเบี้ยวมันจะคือครั้งแรก มันสามารถผิดพลาดได้เสมอ นะครับแต่พอเราฝึกเยอะๆเขียนเยอะๆนะครับมันก็จะ ทำให้ มือเรามันแม่น สำหรับการเขียนเส้น มือเราก็จะแม่นนะครับ ฝึกซ้ายลากซ้ายไปขวาลากขวาไปซ้ายอันนี้คือเส้นตรง แนวนอนเดี๋ยวครูจะเขียนกำกับไว้ แนวนอน ตรงแนวตั้ง ขีดเส้นไว้กัน เส้นเฉียงหรือเส้นทะแยงนั่นเอง นะครับ วิธีการเขียนก็ เราจะลากซ้ายไปขวาซ้ายล่างไปขวาบนหรือขวาบน มาซ้ายล่างก็ได้จะสลับกันเดี๋ยวครูจะแบ่งครึ่งไว้กัน ฝั่งบนครูจะลากขึ้นนะ ฝั่งด้านนี้ครูจะลากลง โอเค เริ่มครับ ฝั่งนี้จะลากลง ค่อยๆลากก็ได้ นะครับไม่ต้องฝืนมากนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาอุปกรณ์อยู่นะตอนนี้นะยังหาไม่ทันก็ตอนนี้ครูใช้เป็นสีเมจิกนะ มันจะชัดขึ้นมาหน่อย สำหรับนักเรียนไม่ต้องไปหาใหม่ครับเอาสีที่โรงเรียนเขาแจกให้นะพวกสีไม้สีอะไรมาลากเส้นแทนก็ได้ นะครับไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์พวกกระดาษก็ใช้เป็นกระดาษ A4 ที่บ้านถ้ามี นะครับหรือสมุดวาดภาพ แต่ก็แนะนำเป็น ถ้าอยากเก็บผลงานก็ทำเป็นสมุดวาดภาพไปดีกว่า นะครับอันนี้เป็นเส้นตรงแนว เส้นทะแยงเส้นเฉียง เส้นต่อไปสำหรับเส้นต่อไปก็คือเส้น ซิกแซก หรือเส้นสลับฟันปลานี่เอง มันเหมือนฟันปลา เหมือนฟันปลาอะไรรู้ไหม ปลาฉลาม วาดซ้ำลงไปในเส้นเดิม ตรงนี้ยังไม่ใช่นะ พอดีครูเขียนเป็นให้มันต่อกัน ลากขึ้น ลากลง ลากขึ้น ลากลง ลากขึ้น ลากลง การจับดินสอ จับสีอย่างเงี้ย ก็มีส่วนสำคัญในการลากเส้นเหมือนกันนะ ถ้านักเรียนจับชิด เดี๋ยวครูจะจับชิดให้ดู มันจะทำให้มุมการเบี่ยงของมือเนี่ย มันจะสั้น แต่ถ้าเราจับยาว จับสั้นคือเขียนหนังสือ จับยาววาดภาพ นึกงี้ มันจะทำให้การดึงเส้น การเขียนเส้นเนี่ย มันจะง่ายขึ้น ครับ เราจะเขียนเส้นวาดภาพได้ คือการให้มือเนี่ย การลาก การกวาดไปเนี่ย มันจะทำได้เยอะกว่าการจับสั้นๆ ถ้าจับสั้นๆมันเขียนได้ไงเนี่ย นะครับ พยายามลองฝึกจับยาวๆดู นี่คือเส้นซิกแซก สำหรับเส้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเส้นโค้ง เส้นโค้งมีทั้งสองแบบนะ ครูจะเขียน2เส้นหลักๆก่อนคือเส้นโค้งขึ้นบน แบบนี้เส้นโค้งลงล่าง เหมือนยิ้มอะโค้งขึ้นบน โค้งลงล่าง เหมือนคนยิ้ม คนที่ยังไม่ยิ้ม เหมือนคนยิ้มกับคน นี่ เส้นโค้งขึ้นบน โค้งขึ้นบน แล้วโค้งลงล่าง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นโค้งคลื่นน้ำ นึกถึงคลื่นน้ำดิ มันจะเป็นยังไง มันจะไหลไปอย่างนี้ใช่ไหม กูจะวาดยาวๆไปนะ เส้นโค้งคลื่นน้ำ เป็นเส้นต่อเนื่องนะนักเรียนไม่ต้องยกนะ ไม่ต้องยก สีหรือดินสอออก พยายามฝึกให้มันชินกับการเขียนแบบนี้บ่อยๆลากกลับ แล้วเส้นต่อไปเส้นสุดท้ายครับ ก็จะเป็นเส้นโค้งก้นหอยนะ จะเริ่มจากวงเล็ก ม้วนออกมาเหมือนเลขหนึ่ง หรือ เริ่มจากขอบนอก แล้วก็ม้วนเข้ามาด้านใน นะครับทำเล็กๆใหญ่ๆสลับกันไป ม้วนซ้ายม้วนขวา นะครับ ม้วนในออกนอก หรือนอกเข้าใน ทำไมเขาถึงเรียกก้นหอยมันจะมี หอยอะไรอะหอยโข่งนะ มันจะเริ่มจากจุดเล็กๆตรงกลางจากหอยตัวเล็กใช่ไหม มันก็ค่อยๆขยายเปลือกออกมาเปลือกมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอเราไปดูด้านหลังของหอยมันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นโค้งก้นหอย โอเคนี้เส้นโค้งก้นหอย โอเคเส้นหลักๆก็มีอยู่ ประมาณนี้2เส้นนะก็คือเส้นตรงและเส้นโค้ง เส้นตรงมีแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงเส้นซิกแซกสลับฟันปลา เส้นโค้งนี่มีเส้นโค้งคว่ำ โค้งหงายเส้นคลื่นน้ำเส้นขดก้นหอย นักเรียนรู้ไหมว่า เส้นต่างๆมันมีความหมายของมัน เอาละ ครูจะถามว่า เส้นอันไหน เส้นไหนให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง ลองนึกดูดิ ลองนึกภาพตามดูดิ ถูกต้อง เส้นให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงก็คือเส้นตรงแนวตั้ง นึกถึงอะไรอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น เองในธรรมชาติ ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงมีอะไร มีต้นไม้ ใช่ไหมต้นไม้ต้นใหญ่ๆมันก็เป็นเส้นตรงแนวตั้งขึ้น อะไรอีกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะเป็นเสาไฟฟ้าอาคารบ้านเรือน ที่มันใช้เส้นตรง ขึ้นไป นะครับ ความรู้สึกถัดไปเงียบสงบ นะครับเงียบสงบราบรื่นนั่นก็คือเส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกราบรื่นนิ่ง เหมือนน้ำใน ทะเลสาบทะเลสาบนี่ไม่ใช่ทะเลนะทะเลมันจะมีคลื่นนะ ถ้าทะเลก็จะเป็นคลื่นเส้นคลื่นน้ำอย่างเงี้ย น้ำในทะเลสาบที่มันนิ่ง เส้นของ เส้นขอบฟ้า ที่เป็นเส้นตรงเฉยๆแนวนอน ต่อไปสำหรับเส้นแนวทะแยงหรือเส้นเฉียงเนี่ยมันให้ความรู้สึกมันไม่มั่นคงนะ ไม่แข็งแรง ดูพร้อมที่จะล้มเมื่อไหร่ก็ได้ นี่นะไม่มั่นคงแข็งแรง ต่อไป เส้นซิกแซกอะ ให้ความรู้สึกอะไรคิดว่า มันยังไงเหมือนเป็นคลื่นอะไรเนี่ย เคยเห็น เครื่องจับชีพจรไหมมันจะมีเส้นตึกตักตึกตึกตึกตักอย่างเงี้ยเต้นตามจังหวะหัวใจนั่นถูกต้องครับมันให้ความรู้สึกตื่นเต้น นะครับแล้วก็รุนแรงเหมือนแผ่นดินไหวเคยเห็นกราฟ มันจะมีเส้น กราฟแผ่นดินไหว ก็จะเป็นเขาก็จะใช้เส้นนี้นะครับแสดงความรู้สึก รุนแรง แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ส่วนเส้นโค้งเหรอครับ แล้วเส้นโค้งอ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นไง เส้นโค้งให้ความรู้สึกอะไรใช่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลนะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลมีการเคลื่อนไหว เวลาเราวาดตัวการ์ตูนแล้ว สังเกตนักวาดการ์ตูนก็จะใส่เส้นพวกนี้เอาไว้ใน บริเวณรอบๆขอบร่างกายสำหรับคนที่เขา เหมือนสำหรับตัวการ์ตูนที่มีลักษณะการเดินหรือวิ่งเขาจะใช้เส้นนี้ เขียนช่วยไปให้ทำให้ความรู้สึกเหมือนว่าการ์ตูนมันขยับอยู่ นะครับ เส้นถัดไปก็คือเส้นโค้ง เส้นโค้งคลื่นน้ำนะครับให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วก็ตื่นเต้นด้วย นะเวลาเราไปเขียนน้ำมันจะมีเส้นคลื่นตรงนี้ ไปเขียนให้เกิดทำให้รู้สึกว่าน้ำที่มันนิ่งๆอยู่นะครับสมมุติว่าเราวาดน้ำนิ่งๆเราใช้เส้นตรงแน่นอน เราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ ของน้ำ นะครับให้รู้สึกว่ามันมีการไหล เชี่ยวไหลอะไรเงี้ยเราก็ใช้เป็นเส้นโค้งขึ้นน้ำ เส้นสุดท้ายนะครับ มันดูแล้วมันเป็นไง ดูแล้วงงๆไหม ดูแล้วมันพิศวงพิศวงไงนะครับเส้นขดก้นหอยเนี่ย เส้นโค้งก้นหอยเนี่ยมันให้ความรู้สึกอึดอัด ดูมีปริศนาดูมีความรู้สึกแบบไม่มีที่สิ้นสุดดูลึกๆดูงงๆอะไรประมาณนี้ นะฮะ เส้นต่างๆอย่างเงี้ย เส้นเหล่านี้ นะครับพอนักเรียนได้ฝึกได้เขียนเสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่ในชิ้นงานของเราเวลาเราไปวาดภาพต่างๆนะครับครูมีใบงานอยากจะให้นักเรียน ได้ ลองทำดูฝึกเขียนนะครับยกเส้นเหล่านี้มาหรือว่าใครจะมีเส้นอื่นๆก็ได้เพิ่มเติมเข้ามาเขียนในลักษณะ ซ้ำไปซ้ำมานะครับ เขียนอยู่ในกรอบเนี่ยอย่าให้มันล้นออกกรอบ ส่วน การตีกรอบขนาดกรอบ ก็จะเป็นขอบกรอบ1นิ้ว นิ้วหนึ่งนิ้วอยู่ตรงไหน นิ้วอยู่ตรงไหนของไม้บรรทัด สำหรับไม้บรรทัดที่มี2ฝั่งนะดูสังเกตตัวเลข สังเกตตัวเลขตัวเลขก็จะมีตัวเลขเล็กตัวเล็กๆและก็มีตัวเลขใหญ่ๆนิ้ว ไม้บรรทัดด้านนิ้ว ก็เป็นฝั่งอันใหญ่เนี่ย1นิ้วคือคูณ1นิ้วครับ ครูจะทาบลงไป ขีด1นิ้วแล้วก็เว้น1นิ้วเพื่อจะไปขีดช่องที่2 3 4 5ครูมีทั้งหมด5ช่องนะแนวตั้ง แล้วแน่นอนอีก4เป็นเท่าไหร่ทั้งหมด5คูณ4เป็น20เยี่ยมมาก โอเคเดี๋ยวมา เริ่มเขียนช่องกันเลยนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้คุณครูก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นใบงานที่1นะ เราพบกันในครั้งแรกครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งที่1ก็ในช่องต่างๆนะครับ มีทั้งหมด 20 ช่องเนี้ย ครูก็จะเขียนทั้งเส้นตรงนะครับ แนวตั้งแนวนอน แนวทะแยง เส้นซิกแซกสลับฟันปลา เส้นปะ เส้นตรงแนวตั้ง ขีดขึ้นและขีดลงนะครับ พยายามฝึกมือบ่อยๆ แล้วก็เส้นโค้งลักษณะต่างๆนะครับ นี่คือใบงานชิ้นที่1ที่เราเจอกันโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ พบกันใน EP ถัดไปครับ จะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย พบกันใหม่ครับกับห้องเรียนศิลปะ อยน.สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ